เพื่อนวันนี้เราจะไปไหนดี อ่าใช่คิดแบบนั้นเหมือนกัน ปีเปิปีเปิ ปี อ้ายวันนี้ก็รู้สึกอะไรอยู่ข้างหลังนะ ปูไง เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ปีเปิบ <gasps> เออ เราอยู่ที่ไหนเราอืม อันนี้บอยเพนพูดภาษาไทยแล้วกัน เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันไม่รู้เหมือนกันบอยเฟรน เออทางออกมันก็ปิดด้วย ปนาหันหน้าไปแป๊บ เออไม่นะทางออกมันปิดเออโอ้ยแหลก เออเออเออเขาปิดแล้วเขาปิดแล้วนาย เฮ้ยที่นี่มันน่ากลัวมากเลย ฉันเคยเห็นในข่าวด้วยนะว่ามันที่นี่มันมีไอ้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 ตัวอะไรบางอย่างด้วยนะ วะอะไรมาพิมพ์วะใครมาพิมพ์วะอืม เดี๋ยวฉันจะไปเองนะเดี๋ยวฉันจะเป็น เดี๋ยวฉันโอ้ เจ็บ เดี๋ยวฉันจะลองไปนะ โอ้ยคนน่ากลัวเลย ที่นี่มันจะมีอะไรไหม วันนี้ข่าวไหมโอ้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เออ นาย นายไม่เห็นฉันเหรอไอ้ผู้หญิงโง่ฮ่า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  เธอเธอจะมายังเนี่ย ปีเปิบปีเปิบ เดี๋ยวฉันจะลองไปไอ้ girlfriend เธอมากับฉันนะ ได้สิ เราต้องติดตัวกันไว้นะ ปีเปิบ อืมปี ปีเปิบ ไปกัน girlfriend แต่ฉันรู้สึกกลัวนะ ไม่เป็นไร girlfriend ไปกัน เร็ว เออ ไปกันเร็วกูเฟนเธอลอยทำไมเนี่ยขอโทษ ไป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  เฮ้ยนั่นมันศพใครอะ ขาขาคุ้นคุ้น ฉันก็คิดแบบนั้นนะก็ไอ้ boyfriend เธอคนนั้นเป็นไรไหมนะฉันอยากเห็น อยากรู้อยากเห็น boyfriend ไปกันเร็ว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  เฮ้ยอะไรอะไม่ไม่ฟัง คืออะไรไม่รู้ไม่สน ไปหาผู้หญิงคนนั้นเฮ้ย ฉันเห็นเลือดแล้ว ฉันเห็นขา โอ้ยแหลก เห็นไหม โอ้ my god เพื่อนฉัน โอ้ my god อ่าโดนลบออกเพราะว่าตายแล้ว ปีบ ฉันจะที่รัก ที่รักฉันขอโทษนะแต่ว่าฉันต้องไปคนเดียวแล้วนะเพราะฉันต้องไปล่าท้าผีไม่นะนายนายไปไม่ได้ ฉันขอลาก่อนนะ <laughs> ไม่ <laughs> เอ๊ะอะไร แกตัวอะไร โอ๊ยหยุดก่อนแกตัวอะไร ฉันมีชื่อว่าคีป และเธออยู่คนเดียวฉันก็เลยต้องมาฆ่าเธอถ้าใครอยู่คนเดียวฉันจะฆ่าคนนั้นตาย และทำเอออย่าฆ่าแต่ว่านายอย่าฆ่าฉันได้ไหมพอดีอย่าฆ่าแฟนฉันด้วยก็เพราะ ก็เพราะว่าฉันไม่อยากให้แฟนฉันจากไป แฟนฉัน เออทำไมอ่ะเพื่อนฉันจะเป็นคนฆ่าให้ไม่ใช่เหรอ เจ้าเจ้าเดอะไฟเดอะไนท์ฟังกิน โอ้ย ฉันขอร้องฉันจะไม่ฉันจะไม่เออฉันถ้านายถ้านายไม่ทำแฟนฉันฉันจะให้ เออฉันจะให้ฉันจะให้นายมีตัวอะไรนะ ตัวอะไรเหรอ ตัวอะไรก็ได้ที่นายที่นายชอบอ่ะฉันไม่ชอบอะไรนายรู้เธอฉันรู้อยู่ แต่ฉันไม่ชอบอะไรฉันลอยได้แบบนี้ฉันชอบแกล้งคนฉันชอบฆ่าคนเธอน่าจะรู้ ฉันขอร้องอย่าทำแฟนฉันเลย บอกเพื่อนเธอ ใช่ ขอโทษทีนะ แต่มันเป็นมันเป็นไปไม่ได้แล้ว แฟนของนายกำลังจะตายอีกไม่นาน ก็เพราะว่าฉันบอกเพื่อนฉันไม่ทันหรอก ขอโทษทีนะ เจ้าไฟเดอร์ไนท์ฟังกินโกเฟรน <laughs> ฉันขอร้องเถอะนะ ลูบหัวแม่งเลย ขอร้อง ไม่ได้ มันไม่ทันแล้ว แฟนของเธอต้อง ตาย เอ้ย อุเง ไม่เป็นไร เดี๋ยวแฟนนายก็ได้ไปสวรรค์ที่นี่ แฟนนายจะได้เกิดใหม่ที่นี่นายและเขาจะได้มาหานาย โอเคนะ จริงเหรอ จริง และเตรียมพร้อมยัง เตรียมพร้อมอะไรเหรอ เตรียมพร้อมตายไง อืม ขอโทษที่มันไม่ทันแล้วนะ นายก็ต้องไปสวรรค์เหมือนกันนะ ถ้านายอยากไปหาแฟนของนายนะ เจ้า ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันต้องทิ้งแฟนตัวเอง เออ แต่ว่าฉันเป็นห่วงแฟนตัวเอง ต้องไปหาแฟนตัวเองให้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเพื่อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน นายอย่าเพิ่งจัดการ ไอ้ ไอ้หนู ไอ้หนูนี่ ทำ ทำไม ตอนนี้ฉันได้ฆ่าแฟนของเขา และตอนนี้เขาจะไปหาแฟนตัวเอง เข้าใจนะ เดี๋ยวจะจัดการเอง เฮ้ย กูไม่ได้ฆ่ากูสักคนเลย เชี่ย แกฆ่าแล้วไม่ใช่รอยเด็กเป็ด เฮ้ย ก็ได้ เอออะไร เออ เนี่ย แกเป็นตัวอะไร ฉันไง นายรู้ไหมว่าแฟนของนายตายแล้ว ทำไมถึงตายอ่ะ ก็เพราะว่าฉันจัดการเอง อืม แล้วทำไมต้องฆ่าแฟนเราอ่ะ ก็ขอโทษที่มันไม่ทันแล้วนะ มันเป็นความผิดใครไม่รู้ <laughs> ไอเสียงมันโกฟริน ทำไมนายต้องทำ ทำไมนายต้องทำกับแฟนฉันแบบนี้อ่ะ ไอ้นี่ ไอ้ แกตีฉันทำไมแกก็เจ็บ โอ้ย เอ๊ะมันแบตเปิดที่อะไรตอนนี้วะ ขอโทษนะทุกคนพอดีลืมปิดอันนี้แป๊บนะ <laughs> ขอโทษทีนะ นายก็ต้อง นายก็ต้องไปอยู่กับไอ้แฟนของนายด้วย <laughs> เพื่อนนายจัดการเลยได้ <laughs> โอ้ยอะไรกันนักกันหนาวะเนี่ย โอเค ที่เราก็จบเกมแล้วแต่ว่านะอย่างหนึ่งที่ฉันลืม เพื่อนกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยไอ้ลูกตาเนี่ยไอ้ดู ไอ้เดี๋ยว ไอ้ อ่ามีอะไรมีอะไรมีอะไร มีอะไรเหรอไอ้ลูกตาทำไมแกไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ พวกเราฆ่าคนนะเนี่ยแล้วทำไมนายถึงไม่ทำ ก็กูขี้เกียจเด็กเป็ด เอ้ย ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรไอ้ลูกตานี่เนี่ย จบกันแค่นี้แล้วทุกคนทุกคนตายหมด เออพวกเราฆ่ากันหมดแล้วเหลือไอ้ลูกตาแม่งยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลยลูกตาแม่งมันมันยกเว้นที่มันยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย มันยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเหลือแค่ลูกตาที่มันยังไม่ทำเหี้ยอะไรเลย จบหนังเรื่องนี้แล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ด้วย แวะ อ่า อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะถ้ามึงไม่กดไลค์กูจะไปบ้านมึงแล้วกูจะไปบุกบ้านมึงแน่ เพื่อนกูด้วย อืม